สวัสดีตอนเย็นนะคะ วันนี้อัปเดตลูกปอมนะคะ ลูกค้าเนอะก็ชุดนี้ว่างเปิดจองนะคะ สีสวยๆเลยนะคะเออวันนี้เขาได้อายุเออสิบสองวันแล้วนะคะ ลูกค้าเนอะก็จะมีตัวเมียสองตัวผู้หนึ่งนะคะเนาะให้ดูทีละตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแฟนซีนะคะ ตัวผู้เนาะ mark ชัดเลยนะคะ ตัวนี้สีสวยมากนะคะ แบ่งสวยเลยนะคะ อันนี้ด้านหลังเนาะนี่นะคะ อ่าเป็นตัวผู้นะคะ ส่วนตัวที่สองนะคะ ตัวเมียนะคะ ตัวนี้พื้นตัวจะขาวจั๊วะนะคะ ก็เป็นแฟนซีเหมือนกัน แต่จะเป็น mark สีน้ำตาลอ่อนด้านหน้าเนื้อแบ่งเนาะเห็นไหมคะเนาะน้ำตาลออกโทนอ่อน ส่วนตัวนี่จะขาวนะคะ ขาวล้วนเนาะ นะคะ โอเคเนาะตัวเมียนะคะ น่ารักเหมือนกัน สีสวยเลยสะอาดเลยนะคะ ตัวที่สามนะคะ เป็นตัวเมียเหมือนกัน อันนี้จะเป็นสีโทนสีครีมนะคะ ลูกค้า มี mark สีขาวแบ่งแสกนะคะ ที่ด้านหน้านะคะ พื้นตัวครีมนะคะ ลูกค้าเนาะ เป็นโทนสีครีมนะคะ ก็สีสวยทั้งสามตัวนะคะ ตัวเมียสองนะคะ นี่ตัวเมีย ตัวนี้ตัวเมียนะคะ แล้วก็ตัวนี้ตัวผู้นะคะเนาะ สนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ พร้อมย้ายบ้านตั้งแต่วันที่เอ่อยี่สิบ ยี่สิบ เมษายน หกห้า นะคะ สามารถมาดูตัวจริงน้องได้ที่ฟาร์มนะคะ โอเคเนาะสนใจก็ทักข้อความหรือทักไลน์มาได้นะคะ ขอบคุณขอบคุณมากค่ะ